ปีจอจ้ะคุณที่เกิดพศ 2549 อายุ 18 ย่าง 19 และ 2489 อายุ 78 ย่าง 79 สุนัขขี้เศร้าจ้ะ 1 2 3 ประตูเปิด เป็นเด็กฉลาดเด็กมีความรู้บางทีก็เป็นจังหวะของการทำมาค้าขายหางานขยันตั้งใจในเรื่องของการเรียนก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ก็ด้วยเหมือนกันบางคนก็มีความสุขลูกหลานคอยดูแล นั่งดูเงินนั่งดูงานนั่งชิลๆ happy นะคะประตูเงินก็เปิดเนาะประตูสัปดาห์นี้จะได้ข่าวจะมีคนส่งของจะได้ข่าวที่ทำให้ยิ้มได้จะมีเรื่องที่ทำให้มีความสุขแต่ประตูรักปิดบางทีจะไม่สบายใจเกี่ยวกับคนในครอบครัวหรือช่วงปลายสัปดาห์ช่วงวันที่ 6-7 เนี่ยระวังป่วยนอนไม่ค่อยหลับหรือมีเรื่องเครียดบางทีก็ไม่สบายใจเรื่องลูกเต้าเนาะเรื่องญาติพี่น้องทำให้เรารู้สึกหน่อยๆบางทีเด็กๆทั้งหลายเนี่ยบางทีก็จะฝันแปลกๆหรือโดนคุณพ่อคุณแม่ดุหรือว่ากังวลใจเกี่ยวกับสุขภาพหรือคนที่บ้านทะเลาะกันบ่อยสู้ๆนะจ๊ะวันที่ไม่ค่อยดีคือ 6-7 นอกนั้นถือว่าโอเคสุขภาพก็ปลายสัปดาห์ระวังให้มากนะเกิดพศ 2537 นะคะอายุ37 30 ย่าง 31ฝนตกเสียงดังเลยสุนัขเฝ้ายามนะคะนะดวงชะตาเป็นยังไงเนาะ1 2 3ประตูเพลิงมาเลยจ้ะ1 2 3ดวงไม่ค่อยดีบางทีอาจจะมีเคราะห์อย่าใช้อารมณ์นะคะบางทีจะหงุดหงิดง่ายบางคนก็ทำอะไรเร็วๆ alert ระวังชนนู่นชนนี่ระวังฟืนไฟระวังทะเลาะอะไรกับใครบางคนจะมีปัญหาเรื่องงานร้านปิดออกจากงานคนที่ร้าน หรือที่ทำงานทะเลาะกันนะคะร้านปิดงานหยุดหรือตัวเองป่วยเนาะ ประตูเงินยังเปิดเป็นไพ่บุคคลนั่นหมายถึงว่าจะมีคน support ช่วยเหลือหรือถ้ามีปัญหาเรื่องเงินจริงๆก็จะมีคนช่วยจะมีคนใจดีคนใจบุญคนน่ารักมาคอยให้สติเตือนใจเพราะฉะนั้นอย่าใช้อารมณ์นะฟังได้ก็ฟัง นะคะเงียบได้ก็เงียบเนาะประตูรักก็ไม่ได้ปิดเป็นไพ่บุคคลเวลาไพ่แบบนี้ขึ้นมาจะหงุดหงิดเรื่องรัก ขัดใจ อันนั้นก็รีบอันนี้ก็รีบบางทีก็ทะเลาะกันคุยกันเรื่องไม่เป็นเรื่องมันทำให้เรารู้สึกปวดหัวเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้รักไม่ค่อยหวานคนมีคู่ก็ต้องระวังทะเลาะกันแต่บางคนก็อาจจะทะเลาะกับคนในที่ทำงานแล้วเอามาลงกับแฟนไม่เอาแบบนี้นะคะเนาะมีดวงเดินทางแบบรีบๆอันนั้นก็รีบอันนี้ก็รีบเรื่องปุบปับ เรื่องไม่คาดคิดเตรียมตัวให้พร้อมหรืออย่าขับรถเร็ว นะคะ จะมีคนมาหาเรื่องด้วยนะ ไม่รู้ใครบางทีก็คนข้างๆนี่แหละเนาะเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆจ้ะนะไพ่แบบนี้จะบอกว่าถ้าเราใจเย็นๆใจดีๆเนี่ยมีคนช่วยเหลือ นะถ้าเราไม่ใจร้อนแบบภาพเนี้ย นะคะเวลาฟ้ามันฟาดลงมามันเป็นเรื่องไม่คาดคิดนะบางทีก็เรื่องปุบปับ เพราะฉะนั้นบางทีเราก็เตรียมตัวรับสถานการณ์เนาะอาจจะเจอเรื่องตกอกตกใจหรืออาจจะมีเรื่องที่ทำให้หงุดหงิด ถ้าใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพดูแลตัวเองให้มากนะเพราะบางทีมันจะปุบปับเป็นอยู่ดีปวดหัวอยู่ดีไมเกรนขึ้น นะจ๊ะหรือบางคนก็อาจจะไปเจออุบัติเหตุระหว่างทางก็ได้เนาะ คนมีคู่จะมีดวงห่างเหินหรือทะเลาะกันโสดอยากจะให้โสดไปก่อนนะคนที่เข้ามาบางทีจะพูดแรงพูดไม่เพราะหรือเดินทางบ่อยบางทีถ้ายังไม่ใช่แบบ 100% ก็ค่อยๆดูเนาะอย่ารีบร้อนในเรื่องของความรักนะ นะคะนะ ตกงานมีโอกาสได้งานอยู่ดีเขาก็เรียกไปเซ็นสัญญางานแบบปุบปับหรือมีงานด่วนงานรีบงานเร่งเข้ามาในช่วงสัปดาห์นี้นะจ๊ะคุณที่เกิดพ.ศ. 2525นะคะสุนัขบ้านอายุ42ย่าง43จ้ะ นะ1 2 3ประตูปิดช่วงนี้เครียดอึดอัดใจบางคนก็ไม่ค่อยได้ไปไหนหรือบางคนก็เดินไม่ค่อยถนัดอึดอัดปวดท้องบางคนก็รู้สึกว่าโดนกดดันในเรื่องของการทำงานแต่บางคนก็ตกงานไหม <laughs> นะคะประตูเงินก็เปิดเนาะแต่ค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะเยอะ มีไอเดียหลายอย่างอยากจะทำนั่นอยากจะทำนี่อยากจะหาเงินเพิ่มนะคะแต่ไม่รู้จะได้ทำหรือเปล่าในขณะเดียวกันช่วงนี้ก็จ่ายจ่ายจ่ายอย่างเดียวเลยประตูรักเนี่ยมันขึ้นไพ่แบบนี้บางทีมันไม่ได้ปิดนะมันเปิดอะเห็นปะแต่มันเป็นการเปิดแบบเกรงๆเพราะฉะนั้นคำพูดคำจาจะแรงกันนิดนึง รักไม่ค่อยหวานมีเรื่องวุ่นวายกับคนในครอบครัวที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด เนาะ บางที กว่าจะตะล่อมให้แฟนพูดอะไรสักอย่างลูกพูดอะไรสักอย่างหรือแฟนยอมรับความช่วยเหลือหรือยอมรับอะไรเนี่ยมันยาก มันเหมือนเขาไม่เข้าใจเขามีมุมของเขาถ้าจะให้ดีเราเองก็จะไป พูดแรงๆก็ไม่ได้เนาะบางทีมันก็ต้องเอาน้ำเย็นเข้าลูบหรือต้องใจเย็นๆคอยกระแสเข้าไปถึงจะเปิดประตูใจของคนในครอบครัวหรือคนที่เรารักได้นะจ๊ะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ย มันเหนื่อยแต่ต้องทำคุณทำเพื่อคนในครอบครัวได้หมดทุกอย่างเลยนะในนี้มันขึ้นมาเลยว่ามันเป็นการเกิดมาเพื่อเสียสละเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดมากบางทีถ้าคิดลบมากเกินไปแล้วก็ทุกข์โดยเฉพาะถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวหรือว่ามีเรื่องเครียดๆอยู่นะคะในนี้มันบอกเลยว่าถ้างานสะดุดงานติดขัดงานมีปัญหาตั้งแต่ช่วงวันที่4เป็นต้นไปงานจะคืบหน้างานจะเดินคุณจะแก้ไขปัญหามันได้แต่คุณต้องพลิก วิธีคิดพลิกวิธีการทำงาน พลิกไปทำในแบบที่ไม่เคยทำ เนาะ บางครั้งอ่ะมันต้องลองอะไรแปลกๆทำอะไรที่ไม่เคยทำทำอะไรแบบเดิมๆยอดขายก็ตกยอดขายก็ดิ่ง ทำอะไรแบบเดิมๆ ไม่ปรับปรุงสักทีมันก็ไม่ดีขึ้นถูกไหมจ๊ะ เนาะเพราะฉะนั้นบางทีเราก็ต้องเปลี่ยนด้วยเหมือนกัน นะคะเปลี่ยนวิธีคิดชีวิตเปลี่ยนในนี้บอกเลยเนี่ย เปลี่ยนวิธีคิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ อ่ะอย่าไปโพสต์ด่าใครว่าใครหรือพูดกระทบใครแรงๆนะ ในช่องทาง ออนไลน์ของเราเนี่ยแหละนะคะนะขยันขันแข็งเรื่องงานเดี๋ยวทุกอย่างจะเริ่มโอเคมากขึ้นเนาะรักไม่ค่อยหวานโสดก็โสดไปก่อนดีกว่า มันยังไม่ค่อยได้ดังใจนะคะ เนาะพักไว้ก่อน คุณที่เกิดพ.ศ. 2513นะคะอายุ54ย่าง55สุนัขพิทักษ์วัดจ้ะ1 2 3ประตูปิด ปวดหลังถูกแทงข้างหลังทะเลาะอึดอัดใจเรื่องงานแต่บางคนก็อาจจะไปหาหมอนวดถ้าทำงานเกี่ยวกับเป็นช่างเป็นหมอดูเป็นหมอนวดบางทีก็ลูกค้าก็มาเรื่อยๆเนาะมีแต่เคสหนักๆมาให้แก้ด้วยช่วงนี้ <laughs> นะคะนะประตูเงินเปิด ไปสู่การใช้จ่าย งานเลี้ยงงานสังสรรค์ปาร์ตี้รถเดินทางนะคะ เนาะ มันยังไงนะคะจะไปเที่ยวเนี่ย จะเสียเงินเรื่องการเดินทางจะเสียเงินเรื่องการลงทุนจะเสียเงินกับน้องหมาน้องแมวลูกเต้าคนที่รักก็ได้หมดเลยแต่ในนี้มันบอกเลยว่าอะไรที่ไม่เคยทำอยากจะลองทำในช่วงนี้พร้อมลุยพร้อมเสี่ยงประตูเงินเปิดประตูรักก็เปิดแต่เวลาประตูรักเปิดเนี่ยจะบอกแบบนี้นะ ถ้ามีปัญหากันพากันไปเที่ยวถ้ามีปัญหากันปล่อยผ่านกันบ้างปัญหาบางเรื่องจะดีพาลูกพาเต้าพาแฟนพาหมาแมวไปเที่ยวจะมีความสุขมากเติมรักให้เต็ม นะคะแต่ถ้าคุณเป็นคนรักอิสระไม่ผูกมัดแฟนไม่ผูกมัดใครคุณก็มีความสุขกับชีวิตคุณดี นะจ๊ะ มีดวงเปลี่ยนงานด้วยไม่อยากให้เปลี่ยนเลย อายุขนาดนี้แล้วถ้าเปลี่ยนมันเนาะมันก็เหลืออีกไม่กี่ปีก็จะเกษียณแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าหอบเงินก้อนสุดท้ายไปลงทุนอะไรเสี่ยงๆนะ อดทนอีกสักนิดนึงหรือหาอะไรเสริมทำประจำไปแล้วเอาเงินไปโปะหนี้ปิดหนี้มีหนี้ให้น้อยที่สุด นะคะเนาะจะสุขสบายในตอนเกษียณ ไพ่มันบอกแบบนี้เลย นะจ๊ะบางทีการเป็นนายตัวเองการเป็นเจ้าของธุรกิจ มันอาจจะดูเท่แต่มันเหนื่อยนะถ้าบริหารไม่ดี นะจ๊ะเนาะเพราะฉะนั้นก็ดูให้ดีแล้วกันอย่าทะเลาะใครในที่ทำงานก็แล้วกันสัปดาห์นี้นะจ๊ะอ่ะเนาะ ปวดหลังปวดเอวเจ็บแข้งขา เดินสะดุดเตะนู่นเตะนี่ระวัง เนาะอย่าขับรถเร็วด้วย มาต่อนะคะ คุณที่เกิดพ.ศ. 2501นะคะสุนัขขึ้นเขาจ้ะอายุ เกิดพ.ศ. 2501อายุ66ย่าง67และ2561อายุ6ขวบย่าง7ขวบจ้ะ นะคะ1 2 3ดี นะคะต่างแดนต่างประเทศเกี่ยวกับภาษาเกี่ยวกับโลกออนไลน์เกี่ยวกับการส่องนู่นส่องนี่ดีนะคะบางทีก็ทำงานแล้วมีความสุขงานออนไลน์ไลฟ์ขายของไลฟ์สร้างตัวตนหรือทำอะไรกุ๊กกิ๊กของตัวเองก็มีความสุข โทรศัพท์มือถือใหม่น้ำหอมใหม่เสื้อผ้าใหม่ไม่รู้ใครซื้อให้ประตูเงินก็เปิดนะคะมีความสุขอันนี้มันเป็นชีวิตที่ราบเรียบเรื่อยๆเนาะประตูรักก็เปิดมีความสุขจ้ะเป็นสัปดาห์แห่งความสุข ลูกเต้าจะทำให้เพื่อนชื่นใจจะมีมิตรภาพใหม่ๆก่อเกิดจะได้มิตรภาพใหม่จะได้ดูวิวสวยๆจะได้ไปที่สวยๆจะมีคนส่งของมาให้หรือจะมีคนมาจีบก็ได้นะคนในครอบครัวลูกเต้าทำให้ชื่นใจหลายๆคนก็ไปรับขวัญหลานนะไปงานสังคมไปงานพิธีต่างๆมีความสุขจ้ะ จะมีคนที่ทำให้บางทีถ้ามีหลานเนี่ยหลานก็ทำให้เราชื่นใจเด็กๆก็มีกิจกรรมอะไรใหม่ๆของตัวเองบางทีก็ได้ของขวัญ บางทีก็ได้เพื่อนใหม่นะจ๊ะแฮปปี้จ้ะเนาะอันนี้โอเคระวังคำพูดนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะสุขภาพระวังกระดูกกระเดี่ยว นะปวดหลัง ข่าวดีมีความสุขนะอันเนี้ยนะคะสีเสริมดวงของคุณนะคะสัปดาห์นี้ใส่สีสว่างสดใส นะใส่สีสว่างหน่อยสีสดใสหน่อยนะคะการทำบุญเสริมดวงเนาะในนี้มันบอกว่า แบ่งบุญให้แม่ย่านางรถนะคะถ้าฝันไม่ดีฝันแปลกๆให้แบ่งบุญให้ผีให้วิญญาณ นะจ๊ะทำบุญกับสัตว์สี่เท้าเนาะเลขตามหน้าไพ่มีเลข8 7 1 871 ในนี้มันบอกว่าอย่าเล่นเยอะโชคไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่